ตอนนี้นะคะหลายๆคนก็เรียกว่าทยอยการที่จะออกจากออฟฟิศนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะแล้วก็ส่งมาบอกว่ารถติดนะคะคุณผู้ฟังก็ถ้านั่งส่องดูถ้าคุณจะเข้ามาอโศกก็ต้องบอกว่า แดงประมาณหนึ่งนะคะคือถ้าจะไปอโศกเพชรบุรี ช่วงเข้ามาจากอโศกสุขุมวิทอ่ะจะรู้สึกดีเฮ้ยโชคดีจังเลยอ่ะวันนี้ไม่ติดเหมือนเขาหลอกให้คุณเข้ามาแล้วปิดประตูตีแมวอะค่ะพอถึงสัก ถึงฝั่งปั๊มไปถึงตรงแถวๆปั๊มอีกนิดเดียวจะถึงตึกแกรมมี่อ่ะก็จะเริ่มแดงเอือกๆไปจนถึงข้ามไปสะพานตรงนู้นนะคะกลับกันเราก็ปิดประตูตีแมวเชิญชวนให้คนเข้าอโศกจากฝั่งเพชรบุรีคือถ้าขับมาเนี่ยโฟลว์ค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามันไม่แดงอ่ะในนี้คือชะโงกสายตาออกไปอ่ะก็จะไม่แดง และดูในแมปก็ยังไม่แดงแต่ในแมปก็จะโชว์ว่าเริ่มแดงตรงแถวชิโนไทยนะคะตรงสามแยกตรงนั้นสี่แยกตรงนั้น ก็จะแดงไปจนถึง แยกอโศกสุขุมวิท ก็เรียกได้ว่าเดาล้วนๆนะคะคุณผู้ฟังใช้ใจอ่ะใช้ใจมากๆแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการฟังเพลงอยู่บนรถ อยู่บนแบบว่าการเดินทางจราจรในช่วงเย็นมันอินกว่าฟังอยู่ที่บ้าน ก็ขอให้คุณสุนทรีกับเวลารถติดอย่างเต็มที่จะไปไหนมาไหนก็ขอให้ ปลอดภัยนะคะแต่ดูทรงแล้ววันนี้ เขาน่าจะไม่มานะ ฝนนะ เพราะเขามาไปแล้วตอนกลางวันช่วงเย็นเนี่ยเขาคงไม่มาแต่ช่วงค่ำบอกไม่ได้สำหรับพรุ่งนี้นะคะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนก็ขอให้คุณมีความสุขก็แล้วกันนะคะส่วนใครที่จะหยุดยาวแล้วไม่เจอกันก็รักษาตัวเองแล้วเจอกันวันจันทร์อย่าลืมนะคะไปไหนมาไหนยังคงถ้าเป็นไปได้ใส่แมสถ้าเป็นไปได้เพราะว่าเราไม่บังคับ และสิ่งที่ควรทำล้างมืออยู่ ไม่เอามือไปจิ้มหูจิ้มตาขยี้ขยเยอะ ฉีดแอลกอฮอล์เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนได้ก็ดีและอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะตั้งแต่บ่าย 3ว่าเรื่องของ ไข้ใช่ไหม ที่ให้ต้องระวังด้วยที่มันจะมาควบคู่กัน ก็ถ้าเราใส่แมสข้อดีมันก็คือมันจะช่วยได้หลายทางหน่อยนะคะก็รวบตึงได้หลายอย่างเหมือนกันอ่ะดูแลตัวเองมากๆค่ะเอาที่สะดวกใจทำให้เต็มที่แล้วตัวเองจะได้ไม่ต้องบอกว่า เฮ้ยรู้อย่างนี้วันนั้นดูอย่างนี้ดีกว่ารู้อย่างนี้เนาะเที่ยวให้เต็มที่ค่ะคุณผู้ฟังไหนๆก็พักผ่อนแล้วแต่ถ้าเงินเดือนยังไม่ออกก็กันไปอีกนิดนึงแต่น่าจะออกแล้วแหละพรุ่งนี้ก็วันหยุดออกยังอ่ะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรแจ้งมาเลยอ้าวยังอ่ะ โซเดียมเป็นเพื่อนกันก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ